มีโอกาสบินลัดฟ้ามาแอ่วเจียงใหม่ทั้งที คุณกิตติเลยพามาบุกถึงฟาร์มผักสลัดที่เขียวละลานตา จัดเต็มสำหรับสาย healthy ที่ต้อง happy แน่ ๆ ที่นี่ฟาร์มฟู้ดโปรเจกต์ร้านอาหารที่สร้างสรรค์หลากหลายเมนู ด้วยวัตถุดิบสดสะอาด และที่สำคัญ ผักปลอดสารพิษที่ปลูกเองมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ฟาร์มผักสลัดปลอดสารพิษครับและที่นี่ครับเป็นฟาร์มที่ส่งผักสลัดไปทั่วจังหวัดเลยทีเดียวและเป็นผลงานของช้างสยามทั้งสิ้นผมอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นผลงานของช้างสยามครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องดินครับเพราะว่าเราขุดเอาออกมาจากบ่อ บ่อน้ำนู่นอ่ะจนดินเนี่ยมันไม่มีมันมันไม่มีคุณภาพมันเสื่อมสภาพหมดนะครับ ก่อนหน้านี้เจ้าของที่เนี่ยก็ถามว่าจะทำยังไงดีปลูกอะไรก็ตายหมดเลยเราก็เลยบอกว่างั้นเอาตัวช้างสยามไปแต่ก่อนใช้ช้างสยามเนี่ยเราจะใช้ช้างทองในการปรับสภาพดินก่อนทำให้ดินมีแร่ธาตุเวลาดินมีแร่ธาตุดินมีคุณภาพแล้วเนี่ยปลูกอะไรมันก็จะดีนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนว่าตอนนี้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเมื่อวานนี้ตัดไปแล้วร้อยโลผักสลัดเป็นผักที่ราคาไม่ค่อยตกนะและนี่ที่สำคัญ ผักที่นี่ครับ ปลอดสารพิษคอนเซ็ปต์เขาคือ ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนแข็งแรง แล้วมันปลอดสารพิษจริงๆเนี่ยผักอย่างเงี้ย คือผมเด็ดอย่างเงี้ยแล้วผมกินได้เลยนะ มันปลอดภัยนะครับ ทุกอย่างนี้คือผลงานของช้างสยามทั้งสิ้น
คุณกิติเล่นกินโชว์แบบนี้ เชื่อแล้วเหรอครับว่าปลอดภัยไร้สารพิษจริงๆ และที่เห็นแต่ละต้นแต่ละใบเขียวได้ใจแบบนี้ ก็เพราะการดูแลที่ดีอย่างช้างสยาม แต่ทั้งหมดทั้งมวลใบเขียวต้นสวยก็ต้องได้ดินช่วยด้วยล่ะครับ แต่ถ้าดินมีปัญหาก็ยากที่จะได้ผลผลิตดีๆ มาบริโภคกันครับ
คุณผู้ชมครับและสิ่งที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ทางด้านหลังผมนี้คือสระน้ำ อย่างนี้ครับมันมีที่มาที่ไป สระน้ำตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นมันเป็นพื้นที่อย่างที่เรายืนอยู่กันตรงอย่างนี้แหละครับทีนี้เขาขุดดินขึ้นมา ตรงนี้ขุดลงไปลึกประมาณ แปดถึงสิบ เมตร นะครับแล้วเอาดินขึ้นมาเนี่ยมาใช้ในการทำการเกษตรทำการเพาะปลูกแต่ สิ่งที่ได้ตามมาคือดินมันไม่มีคุณภาพ ดินมันเสียครับมันไม่มีแร่ธาตุอาหารเลยปลูกอะไรก็ตายปลูกอะไรก็ตายนะครับ เราจะไม่เห็นหรอกว่ามีต้นไม้แบบเนี่ยต้นมะม่วงผักสลัดอะไรเงี้ยไม่มีเลยเมื่อก่อนไม่มีเลยลองเท่าไหร่ก็ไม่ได้จากดินที่ไม่มีคุณภาพไม่มีแร่ธาตุไม่มีแร่ธาตุอาหารเลยนะครับปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น เราใช้ช้างทองพอช้างทองปรับสภาพดินแล้วเราก็ ถึงจะมาปลูกพืชก่อนที่จะมาเป็นผักสลัดเนี่ยจะเป็นพืชตัวอื่นก่อนลองปลูกก่อนเอ้ยพอเห็นผลตอบรับว่ามันดีมันเริ่มงอกงามมันเริ่มมีการเจริญเติบโตขึ้นก็เลยลองปลูกผักสลัด ในขณะที่ปลูกผักสลัดปลูกไปแล้วเนี่ยก็ใช้ช้างสยามที่ปลอดสารพิษนะครับผักสลัดที่นี่ก็ปลอดสารพิษเช่นกันผลไม้ทุกอย่างที่นี่ปลอดสารพิษและผักสลัดที่นี่ขึ้นดีมาก
พูดอีกก็ถูกอีกล่ะครับ เพราะช้างสยามเขามีแร่ธาตุอาหารตามมาตรฐานที่พืชต้องการแบบครบถ้วน ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ก็เลยทำให้พืชมีความแข็งแรง และเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วครับ
อย่างที่บอกครับไม่ใช่มีแค่แปลงผักสลัดแค่อย่างที่เราเห็นเท่านั้นนะครับ อันนี้ ยังทำแบบเป็นโดมด้วยนะครับเป็นผักสลัดที่แบบว่า ปลูกแบบเขาเรียกอะไรปลูกลอยอ่ะพอดินมันดีพอมันเห็นทิศทางอะไรที่มันดีขึ้นที่เราใช้เนี่ยก็ปลอดสารพิษนะครับต้นทุนก็ลดลงนะครับผลผลิตเนี่ยได้มากมากขึ้นกว่ากว่าที่เคยมี ดินตรงนี้เป็นตัวที่ที่เพิ่งจะทำเลยเมื่อก่อนดินมันเป็นอย่างนี้อย่างที่เราเนี่ยอย่างที่เรายืนยืนอยู่เนี่ย แล้วตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้ว หลังจากที่ใช้ช้างทอง นะครับช้างทองนี้ปรับสภาพดินเนี่ย อันนี้คือชุดต่อไปของผักสลัดที่กำลังจะขึ้นมาที่เราเห็นเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยใช้ ตัวสารปรับปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะครับช้างทองแล้วก็ใช้ช้างสยามเนี่ยฉีดพ่นตามไปนะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะ ดอกมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย ตายหมด ปลูกเท่าไหร่ก็ตายเพราะดินไม่มีคุณภาพหลังจากที่ใช้ช้างทองปรับปรุงสภาพดินแล้วก็เอาต้นมะม่วงมาเนี่ยมาลงเนี่ยมาปลูกเนี่ย ตอนนี้มีดอกแล้วนะครับนี่เป็นทิศทางเป็นสัญญาณที่ ดีดีมากนะครับซึ่งเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงดอกหรอกครับไอ้ใบเขียวๆอย่างเงี้ย ไม่มีสิทธิ์ได้เห็น เพราะดินมันไม่ดีปลูกขึ้นมาก็ตายก็แห้งหมดเดี๋ยวมาดูนี่นี่นี่ มะม่วงเนี่ย มันออกดอกแบบ หนาแน่นมากอ่ะดูสิแต่ละต้นอ่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันเริ่มออกดอกแล้วครับดูกับตาของทุกท่านเองแล้วกัน นะครับไม่ต้อง ไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องมีไม่ต้องมีใครมาบอกว่า มันจะดีมันไม่ดีอะไรยังไงดูกับตาเองนะครับทุกอย่างที่เห็นเนี่ย ปลอดสารพิษหมดเลยนะฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดภัยช้างสยามขวัญใจเกษตรกรไทย
เกษตรกรคนทำสวนทำไร่เห็นอย่างนี้แล้วก็ใจฟูล่ะครับเพราะเคล็ดลับดีๆที่คุณกิตติแนะนำให้ไม่มีผิดหวังปังมานักต่อนักแล้วกับช้างสยามความคุ้มค่าของเกษตรกรไทยเขาล่ะครับ